เบ้ยคือหล่อแท้ว่าคือเท่แท้ว่า บักหลาแม่คือเท่แท้ว่าขนบ่ให้แปรง เท่จังเลย แรมโบ้ อ่ะพี่เฮงเท่ไหมพี่เฮงโอ้พี่เฮงก็บอกจะเท่ด้วย อันน่ะอ่ะเท่ด้วยคนนะ อันน่ะ แรมโบ้บอกเขาอุ้ย หล่ออยู่แล้วแรมโบ้น่ะ หืม อีหยังหนึ่งโอ้ยอีหยังเต็มอยู่ในโลก เฮ็ดบ่ออก เออ เฮ็ดอีหยังไว้เนาะ พากันนอน จงงูยขี้ดื้อ นี่แต่คนดื้อๆคนนี้ดื้อไหม คนนี้นี่ดื้อมากเนี่ยคนนี้ดื้อมากเลยนอนก็ดีค่ะ แรมโบ้บอกแรมโบ้ไม่ดื้อนะ แรมโบ้ไม่ดื้อนะ โอ้ยห้อยอายกัด นอนกระดิกหางเนี่ยแม่นอนญี่ปุ่น โอ้พี่น้องมือนี่ ตอนถ่ายอยู่นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่เจ็ดโมงไงคือเป็นมืดมืด กูมืดแดดออกแล้วได้เจ็ดโมงเนี่ย มือนี่เลี้ยวออกไปมืดมืดตึ๊บเลยหน้าบ้าน สงสัยสิหนาวอีกหนาวนะแม่ น้องล่ะ แลมโบ้ชอบหน้าหนาวอากาศเย็นสบาย แลมโบ้ไม่ชอบร้อนร้อนใช่ไหมลูก แลมโบ้ไม่ชอบเลยร้อนร้อนน่ะ นี่ <laughs> จักซื่อจักชื่อ แลมโบ้ชอบอากาศเย็นสบาย สองพี่น้องสองสีพี่น้อง ได้บ้างน่ะ โอ้แบบเออเฮงนี่เป็นแมวที่แบบสะอาดเลยพี่น้อง บ่มีขี้หูขี้ตาแล้วพวกเขาเลย ฮั่นน่ะ ฮั่นน่ะตอนแรกนึกว่าเป็นอันนั้นเพิ่นบ่แม่น ทำความสะอาดเจ้าของดีคัก น้ำว่าอาบสองปีแล้วดิเนี่ยเนี่ย เอ้ยไม่ชอบอาบน้ำ เฮงไม่ชอบอาบน้ำครับเฮงขี้เกียจใช่ไหม เฮงขี้เกียจใช่ไหมลูก อืม <laughs> อุ้ย ไปดุกดุย เอ้ยมาเก้าอี้ตัวโปรดเต็มกลาเนี่ย เก้าอี้ตัวโปรดผมนะเนี่ยของโบโบนะ ขนาดนั้นเลย <laughs> อืมอืม อืม แล้วก็ดิกหาง เออแปลกสงสัยสิหนาวอีกหรือต้อง ลูกสิตกใส่เสื้อผ้าอีกแล้ววะหนาวใส่ปีใหม่อีกแล้ววะ หนาวโลดจะได้อยู่สบายน่ารักเนาะ แลมโบ้บอกแลมโบ้ชอบหนาวหนาวครับ โบ้ชอบหนาวหนาวนะ อืมอืมอืม ใช่ไหมโบ้ชอบหนาวหนาวนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเอ้ยขี้ดื้อคุณ